ในปี 2510 มีหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงออกมาฉายทั้งหมด 37 เรื่อง แต่ถ้าว่านับมาจนถึงปัจจุบัน ใน 37 เรื่องที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงนั้น จะมีหนังเหลือให้ดูอยู่แค่ 14 เรื่อง แบ่งออกเป็นหนังที่ทำเป็นวิดีโอเทปหรือว่า VCD หรือว่าแผ่น DVD ออกวางจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไปอยู่ 9 เรื่อง ส่วนอีก 5 เรื่องจะเป็นหนังมิตรที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวาน ส่วนคลิปนี้จะเป็นการแนะนำหนังมิตรชัยบัญชา ทั้ง 14 เรื่องนะครับ ที่ได้มีฟิล์มแล้วก็มีการนำออกเผยแพร่นะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้าง และนี่ก็พระเอกครับมิตรชัยบัญชากับดาวยั่วครับคุณ มานี มณีวันนะครับ ก็ ถ่ายที่หัวหินนะครับ ส่วนนี้นางเอกครับคุณเพชรราชวราชนะครับ แต่ว่าต้นเรื่องนั้นปลอมตัวเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็มีตัวตลกนะครับตามนางก็คือคุณดอกดินกัญญามานนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ รับหน้าที่เป็นผู้กำกับการแสดงด้วยนะครับ แต่ว่าหนังเรื่องปิ่นรักเรื่องนี้นะครับ ผู้สร้างไม่ใช่คุณดอกดินนะครับ เป็นคุณนพรัตน์สศิวิมลรักนะครับ หนังเรื่องปิ่นรักนะครับ เข้าฉายครั้งแรกที่โรงหนังคาเท่ครับ เมื่อวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปี 2510 นะครับ ใครที่เป็นแฟนหนังคุณดอกดินกัญญามานนะครับ มาดูแล้วก็จะพบกับสไตล์ที่คุณดอกดินนั้น ทำหนังของตัวเองนะครับ ก็เป็นหนังที่ดูสนุกนะครับ นี่คุณสรินทิพย์สิริวัลนะครับ แล้วก็ผู้ชายก็คือคุณสุวินสว่างรัตน์นะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ คุณโต๊ะพันธมิตรนะครับ เป็นผู้ที่ไปนำฟิล์มมานะครับ แล้วก็เทเลซีน จากนั้นก็ใช้ทีมพากย์ของทีมพันธมิตรนะครับ เป็นผู้ที่พากย์เสียงหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ออกเป็นแผ่น VCD เพื่อจำหน่ายนะครับ ซึ่งตัวเนื้อหนังนะครับ ตัวฟิล์มนะครับ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ อีกก็เป็นหนึ่งที่พวกเราพบนะครับ ก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ จากหนัง4ม้วนก็ย่อให้เหลือแค่ม้วนเดียวนะครับ ก็ฉายตามภาพเก็บไว้นะครับ แต่ภาพก็ไม่สวยเท่า VCD ที่คุณโตทำ ออกมาจำหน่ายแบบนี้นะครับ ท่านที่สนใจจะดูว่าอะไรคือปิ่นรักนะครับ แล้วก็ หนังในสไตล์ดอกดินที่กำกับให้กับคุณ นพรัตน์ภาพยนตร์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็ลองติดตามหาดูนะครับ หนังชื่อเรื่องปิ่นรัก คิดว่าหาไม่ยากนะครับ วันนี้ผมตัดมาเป็นตัวอย่างเป็นภาพย่อๆให้ดูเนื้อหาของหนังนะครับ เพื่อที่จะบันทึกไว้ว่านี่คือหนังเรื่องปิ่นรัก ที่เคยออกฉายเมื่อปี 2510 นะครับ และปัจจุบันนะครับก็เป็นหนึ่งใน 266 เรื่องของหนังมิตรชัยบัญชานะครับ ที่ มีฟิล์มเหลืออยู่นะครับ แล้วก็ทำให้พวกเราได้มีโอกาส ได้ฉายเผยแพร่กันครับ